เด้อพี่น้องมาเบิงหมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัย วัดศรีสัตนาคบ้านกลางป่านี่นะ กำลังตั้งหานพี่น้องกำลังตั้งหาน พูดนะ อืมหานบักใหญ่เต็มวัดพอดีโอ้ พูดนะ หานใหญ่คักใหญ่ในแม่ก็เอ่ยคอนวอยกำลังทำหน้าที่ ซาดนี่ปูตั้งแต่ ซาดนี่ซาดนี่ปูตั้งแต่บ่ายสอง ยายเต๋วจอง ยายเตี้ยวซัดยายเตี้ยวมุงอิลี จองแล้วปาดโถ ปู่ซัดพูนะ จองแล้วห้ามย้ายเด้อพูนะบ่ย้ายดอกแต่ว่ารถยับมุนเอลีแล้วพูนะ <laughs> โอ้บรรยากาศการปูสาดดูหมอลำบ้านก้างป่า สวัสดี <laughs> ยาย ยายแต๋วจองยายแต๋วจองป้าดใช่ยายแต๋วใช่ยายแต๋วมาไล่แต่ว่าบ้านก้างป่านะ อันนี้ยายยังนี่ยายยังนี่นะ ห้ามยาย ยายโอจ้า <laughs> ยายแต๋วจองป้าดเป็นผู้ได้ยายแต๋วนะมาผิดไล่ทักแท้ <laughs> ยายแต๋วจองค่ะยายแต๋วจองค่ะ <laughs> ยายมาแต่บ้านไหนนี่นะ
บ้านเนี่ย
เออมาจองมาซาดยายแต๋วนี่ตี โอ้ซาดยายแต๋วมาไล่คักแท้บ้า จองแล้ว บรรยากาศการปูสาดดูหมอลำ บ้านก้างป่าพี่น้องพูนะ โหลดเหยียบเบิดแล้ว <laughs> ปูตั้งแต่บตังหานค่อยมานะมาดามลักกี้อืมโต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 ปูสาดขักปูสาดเนี่ย เอฟ ซี เอ บี เป็ดน้อย เอ บี นี่ แอนบอย เอฟ ซี เป็ดน้อย แม่บักน้ำผองพะนะวะแม่บักน้ำผอง <laughs> ปาด ไล่เด้อพี่น้อง ปูซาดไว้แต่ว่าโลดเหยียบมุนเอเลซาดสุ่มเจ้าสิอยู่ลักษณะได้ว่าสุ่มเจ้ามาสุ่มเจ้าสิจำได้บ่ อันนี้บ้านกุดงงพี่น้องบ้านกุดงง แม่ไรบ้านกุดงงหินทับไว้อย่างดี แก้วฟ้าห้ามย้ายค่ะห้ามย้ายนะคะห้ามย้ายนะคะ ดูนะ โอ้ย ปูปูซัดปูซัดจนว่าไปฮอดไปฮอดไปฮอดซิมแล้วอืม <laughs> มา ประกาศครับประกาศมารถออกด้วยข้าเจ้าปูสาดไม่ได้โอ้มานางเฝ้าสาดดีนี่นะ คือมาแต่เวนแท้
อย่าพาไปเดี๋ยว
<laughs> มันสิเล่นง่ายปะล่ะ
มาแต่เวน มาเอาซาด
<laughs> รถเขาเหยียบหมดแล้วพุ่นนะ <laughs> มาแต่จักโมงเนี่ยนะปูสาดนะ
มาแต่เที่ยงแล้วนะ
มาแต่เที่ยง
แต่ที่ยายซาดกันบ่ได้ ยายซาด
เออ เออ เขาบอกยายดอกก็รถหกล้อเหยียบบุญเอเลแล้วตอนนี้นะ <laughs> บรรยากาศการปูสาดเบิ่งหมอลำบอยศิริชัย งานแสดงงานพิธีฉลองสมณศักดิ์แสดงมุทิตาจิต พระครูสันตินาควินิต นาคนิมิตครับผมนี่นะ นี่นะซิมวัดศรีสัตนาคบ้านกลางป่านี่นะ โอ้ยบ่มีหมองปูแล้วเด้อถ้าว่าเดินวัดเพิ่นก็กว้างพอสมควรก็ แต่ตอนนี้ แน่นเอียดพี่น้องดินกับบ่ได้นี่นะ คณะหมอลำใคร หานหมอลำกระใหญ่กระดอกกระเดียเนาะ ว่าสิยูเข้าท้องรถเลยเนอะ ปาดโทยูเข้าท้องรถเลย <laughs> โอ้ รถเอ้ยมาใหญ่เพิ่นแน่เพิ่นปูซาดบ่ได้ แง่เขาไต่ท้องรถเลย <laughs> โอ้แน่นอนจัง อาดรถมีแต่คันบักใหญ่พี่น้องกะย้อนเขาประตูโค้งได้พุ่นนะ พุ่นนะรถคันนี้เต็มประตูโค้งพอดีโอ้มีแต่รถคันบักใหญ่ ถนนบ้านกลางป่ามันสิครับแคบแทบตันเนี่ยมองจอดรถจอดลากก็สิยากเลยเด้อพี่น้อง ไปเล็กซอยน้อยพี่น้องสมเจ้าเข้ามานี่จอดเพิ่นบ่ให้จอดนะเนี่ยคันแม่นจอดแม่นตันทางนี่จักหน่อยรถแถวนี้ก็ได้เอาออกเบิดแล้วนี่นะ ครับแคบแทบตันตะไลรถจอดทางนอกเหลือรถนะเด้ออย่าเข้ามาเด้อ ครับแคบแทบตันซอยนอกพี่น้อยซอยมันน้อยเอารถเข้ามาก็สิยากไปจอดทางนอกรถคันมอเตอร์ไซค์ก็สิหอได้อยู่นี่เนาะ ทางในก็ ทางในก็ เริ่มคายเริ่มคายคลองแล้วครับผมพูดนะพูดนะ เริ่มค่ายแล้วเริ่มค่ายแล้วแม่ค้าเริ่มมาแล้ว อืมว่าได้สิกินย่างกาเฟามาเด้อ มาตะเวนคักแท้ โอ้ มาเด้อมาเด้อไข่ปิ้งลูกชิ้นปิ้งปลาหมึกปิ้งเด้อมาเด้อมาเด้อพูดนะ มาแล้วพี่น้อง คนก็อาญะมาเรื่อยๆเนี่ยเห็นบ่พี่น้องมันซอยครับแคบแทบตัน อย่าสุกเข้ามาเด้อเข้ามาวัดนะค่อยว่าสมเจ้าไปจอดโรงเรียนพุ่นละว่าซั่นก็ไปจอดพอทางวัดเนื้อพอแล้วย่างมาเอาบ่ไกลหรอกพี่น้อง มาเด้อบัตรละหนึ่งร้อยบอยศิริไซบัตรละหนึ่งร้อยบอยศิริไซวัดศรีสัตนาคบ้านกลางป่าจ้ะ พุ่นนะรถหมอลำพี่น้องรถหมอลำใจเกินร้อยบอยศิริไซมาจอดอยู่โรงเรียนแพมันบ่มีหมองจอดอยู่วัดไตวัดศรีสัตนาคนะ สมมุติเจ้ามาเที่ยวอย่างเมื่อแรงนี่ก็กยานได้มาหาจอดอยู่แถวโรงเรียนอยู่เด้อนี่นะ